สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิธิตาสิงห์ทองค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกันธิมาทองกาชูค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ถุงกระดาษหิ้วสะดวกงบประหยัดค่ะ ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนแม่ลานวิทยา มีซองกระดาษ A4 ตามห้องเรียนและห้องสำนักงานต่างๆ ถูกทิ้งเป็นขยะจำนวนมาก เมื่อสำรวจดูแล้วพบว่าซองกระดาษ A4 สามารถนำมาประยุกต์ใช้ใหม่ได้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จึงเก็บรวบรวมเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ต่อ จากปัญหาดังกล่าวจึงเกิดโครงงานถุงกระดาษหิ้วสะดวกงบประหยัดขึ้นมา เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อถุง ลดขยะภายในโรงเรียน และฝึกจิตสำนึกให้มีความพอเพียงรู้จักอดออมค่ะ ประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย 2. เพื่อลดขยะในโรงเรียนแม่ลานวิทยา 3. เพื่อฝึกจิตสำนึกให้มีความพอเพียง รู้จักการอดออม วิธีดำเนินงาน 5 กรกฎาคม 2564 ขั้นตอนที่ 1 ขั้นวางแผน 1. นักเรียนและครูที่ปรึกษาประชุมวางแผนหารือหัวข้อโครงงาน 2. นักเรียนและครูที่ปรึกษาร่วมกันพิจารณาหัวข้อโครงงาน 3. แบ่งกลุ่มผู้รับผิดชอบจัดทำโครงร่างนำเสนอครูที่ปรึกษา 7 กรกฎาคม 2564 ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินงาน 1. สำรวจซองกระดาษ A4 2. เก็บรวบรวม 3. จัดทำถุงกระดาษที่สามารถใส่เอกสารต่างๆได้ 4. นำถุงกระดาษมาใช้แล้วแจกจ่ายให้ทุกคนรวมถึงคุณครู 8 กรกฎาคม 2564 ขั้นตอนที่ 3 การนำเสนอและประเมินผล ตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นำเสนอโครงงานถุงกระดาษหิ้วสะดวกงบประหยัด 20 กรกฎาคม 2564 ขั้นตอนที่ 4 การแก้ไข ปรับปรุง เพื่อแสดงผลงานต่อสาธารณชน
ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนและครูมีถุงกระดาษใช้ 2. ประหยัดงบประมาณ 3. ลดขยะในโรงเรียนแม่ลานวิทยา 4. นักเรียนมีจิตสำนึกความพอเพียงและรู้จักอดออม